เดี๋ยวลองที่หน้าเลยดีกว่า มา อืมเนื้อแป้งมีความละเอียดนะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ทาไปแล้วมันแบบเกาะกันเกิน พับนุ่มมาก พับพอดีมือมาก ถ้าแนะนำอ่ะ เรื่องการลงแป้งอ่ะ ให้กดๆไป เพราะว่าถ้าใครต้องการแบบการปกปิดโคตรๆอะไรอย่างเงี้ย ก็กดๆไปเลย แต่ถ้าวันไหนที่เราอยากแบบเบาๆ everyday ใสๆ ก็ใช้เป็นแบบแปรงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนไบร์ทก็ได้หยิบแป้งนะคะในเซเว่นออกมากันอีกแล้วนะจ๊ะ คือแบบออกเก่งมากออกแบบโวยวายสุดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวที่ไบร์ทหยิบมารีวิวกันในวันนี้เป็นตัวอะไรกัน แต่อย่าลืมนะ กดไลค์ก่อน กด subscribe ก่อน กดกระดิ่งก่อน ไปกันเลยค่ะ และแป้งที่ไบร์ทหยิบมานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะทาดา นี่ เป็นแบรนด์ของ USTAR นะคะ USTAR Solar Season นะคะ Smooth Compact SPF ห้าสิบ PA บวกบวกบวกสามบวกเลยก็ว่าได้ คือแบบโอ้ my god แดดมันแรงอะเนาะเขาก็เลยแบบบวกบวกมาเลยจ้าล่าสุด สีนี้นะคะ มีชื่อสีว่า Natural Beige เนาะ น่าใช้มากเลยอะ่ะ เพราะว่าคำเคลมเขาเคลมมาว่าเนียนเปทาแดดปกปิดคุมมันหน้าสว่างมีออร่านะคะ สูตรญี่ปุ่นด้วยนะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อแป้งข้างในเนี่ยใบใช้แล้วจะรอดหรือว่าจะบ้งนะจ๊ะ เนาะร้อยยี่สิบเก้าบาทเองอะตลับใหญ่มากนะ เอาดีๆ ด้านในนะคะก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ อย่างนี้เลย ปริมาณเจ้าตัวนี้นะคะเขาให้มาแปดกรัมนะ เยอะพอควรนะคะ อุ้ยมีกระจกด้วย มีพับนะคะนี่ แล้วเนื้อแป้งเขาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ มีที่รองแบบเนี้ยคือเก๋เพราะอะไรรู้ปะบางทีอะแป้งบางรุ่นอะมันออกมาแล้วมันทำอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมมันจะชื้น เออ ถ้าใครยังไม่รู้อะถ้ามันมีวางอย่างเงี้ย คือมันดีนะ พับมันเราพับพับเรามันจะแบบ ยังไงอะไม่ขึ้นราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะ มีกระจกก็คือเก๋อยู่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าเนื้อแป้งข้างในมันเป็นยังไง อืมสีมีความขาวอะ มันจะติดไหม มันเนียนไปกับผิวไปเลยอะ เนี่ย เดี๋ยวลองที่หน้าเลยดีกว่า มา อืมเนื้อแป้งมีความละเอียดนะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ทาไปแล้วมันแบบเกาะกันเกิน พับนุ่มมาก พับพอดีมือมาก ถ้าแนะนำอะเรื่องการลงแป้งอะให้กดๆไปเพราะว่าถ้าใครต้องการแบบการปกปิดโคตรๆอะไรอย่างเงี้ย ก็กดๆไปเลย แต่ถ้าวันไหนที่เราอยากแบบเบาๆ everyday ใสๆก็ใช้เป็นแบบแปรงนะคะ ประมาณนี้ จะบอกว่างานผิวคือกริบมากและแป้งมีความแบบละเอียดมากไม่แบบเป็นขุยเป็นก้อนอะเพราะบางทีอะเจอบางรุ่นมันก็แบบ ไม่โอเคเนาะ ลงหน้าแล้วอย่าลืมลงคอเดี๋ยวรอยนะจ๊ะ ลงไปด้วย พับนุ่มมากเลยอะ มันมีกระจกอะร้อยยี่สิบเก้าบาทเอาไงต้องซื้อมาไหม USTAR ออกเก่งมากแบรนด์นี้คือแบบ ออกเก่งโคตร นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับงานผิวนะคะนี่ สวยว่ะลงแป้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าต่อกันเลยดีกว่านะคะวันนี้จะใช้เลือกเป็น palette ของเมลินดานะคะนี่เบอร์ศูนย์สามนะคะมีชื่อสีว่า Brown Sugar นะตัวนี้แค่ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะจะบอกว่าเป็นแบบ palette ถูกและดีอีกตัวหนึ่ง เลย วันนี้ก็จะลงด้วยมือไปเลยนะคะงานเร่งงานรีบงานไว ก็ลงไป ทั่วบริเวณเปลือกตาเรา นี่คือสีแรกนะคะนี่ มาค่ะเราลงตาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงคิ้วกันนะคะวันนี้ก็จะใช้เป็น ดินสอเขียนคิ้วสุดโปรดนะคะเป็นรุ่นเมลินดานะคะตัวนี้จะบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อติดทนมาก เขียนไปเลย จะบอกว่าเป็นคนเขียนคิ้วไม่เก่งนะด้อยมาก ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปเขียนอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะทุกคน ปัดแก้มนะคะไบร์ทขอใช้เป็น palette ของโฮลิก้าโฮลิก้านะคะจะบอกว่าอันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีเนาะจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบสีโคตรสวยเลยทุกคน สวยมากเนี่ยสีเป็นอย่างนี้นะ สีจึ้งมาก ก็สามารถเอามาทาแบบเป็นบัตรได้นะคะแก้ขัดไปก่อนนะเพราะวันนี้ลืมลืมหยิบบัตรมา สีแก้มก็ประมาณนี้แล้วกันเบาๆ everyday ใสๆมาค่ะเดี๋ยวเรามาดัดขนตานะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะจะใช้เป็นของ Brow It by น้องฉัตรจะเป็นอะไรที่แบบว่า ชอบมากตอนนี้นะมาสคาร่าชอบมากๆ ตัดไปก่อนนะจ๊ะ ข้างนี้ไม่ค่อยขึ้นเลย ประมาณนี้ แล้วเราก็มาปัดมัสคาร่ากันเลยนะคะ จะบอกว่ารุ่นเนี้ยแบบขนตาสะพรึงจริง โอ้โห เนี่ยมันชัดมากเลยทุกคนเห็นไหม ขนตา นี่คือข้างที่ปัดแล้ว นี่คือข้างที่ยังไม่ได้ปัด ต่างกันมากเลยนะ เดี๋ยวขอตัวไปปัดอีกข้างหนึ่งกันก่อนนะคะ ไฮไลท์นะคะจะใช้ตัวเดิมนะคะ มีชื่อว่า เอส แอนด์ วาย เนาะ รุ่นนี้คือแบบ จี มากนะ ปัดไปตรงนี้ นิดเดียวพอนะ ไม่ต้องเยอะ วันนี้เราแบบหน้าเบาๆ นี่ ประมาณนี้นะคะ นะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ โอ้ My Tint นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะ อย่าลืมไปดูกันนะ มีคลิปนะคะ รีวิวแยกนะคะ ด้วยกันทั้งหมด เก้า เฉดสีเลยนะ เออ อย่าลืมไปดู อันนี้นะคะ แบงก็จะทาเป็นเบอร์แปดนะ อืม หืม สีมีความนัวมากเลย สีแดงแป๊ดเลยอะ แดงขับผิวมาก ประมาณนี้นะคะ อุ้ยเนื้อดีมากเลยอะอย่าลืมไปดูกันนะ ดา และตอนนี้นะคะไบก็ finish look เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลุควันนี้ก็จะเป็นงานผิวแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใช้แป้งเจ้าตัวนี้ของเขานะคะ USTAR นะคะ ที่เขาออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ มีวางขายแล้วนะที่เซเว่นอีเลฟเว่น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าลืมไปซื้อกัน เอส พี เอฟ เยอะมาก สี่บวกอะเอาไงอะ อ่ะ ไหนๆเราก็ได้ลองใช้แป้งของเขาแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านคำเคลมด้านหลังเขากันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ เขาบอกว่าแป้งนะคะ แต่งหน้าสูตรพิเศษนะคะ เพื่อปกปิดริ้วรอยนะคะ จุดบกพร่องนะคะ และป้องกันผิวจากรังสีนะคะ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ ด้วยค่า เอส พี เอฟ เนี่ย ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะ สี่บวกด้วยกันเนาะ ดูดซับนะคะ ความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ เพื่อให้ผิวเราเนี่ยเนียนนะคะ แล้วก็ matte ไม่มันวาวด้วย ด้วยสารสกัดนะคะ จากดอกเดซี่นะคะ และดอกมะลินะคะ และก็วิตามินซีนะคะ เพื่อบำรุงเนี่ยให้ผิวเราดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สรรพคุณเยอะมากเลยอะเก๋เวอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเอาไง ทุบไม่ทุบ ตามไม่ตาม ต้องไปซื้อตามแล้วไหม พูดสำหรับวันนี้นะคะไบร์ทก็ได้มารีวิวกับเจ้าตัว USTAR นะคะ แป้งที่เขาออกมาใหม่ล่าสุดแล้วนะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยไบร์ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญเนี่ยไบร์ทมี Facebook Fanpage แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันนะจ๊ะไบร์ท บี เอ็น พี นะคะ search หาใน Facebook ก็จะเจอเลยเนาะ อย่าลืมไปกดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าใครดูผ่านทาง Facebook Fanpage เนี่ย ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย